ส่งงานครับมานะครับ นี่ ตกปลากดเมืองอุบลเช่นเคยนะครับ พอได้ทอดอยู่ครับ นี่ ครับ มีตัวโดดจบจบเช่นเคยนะครับ ในวันที่น้ำ ไหลเบานะครับ แต่เรา ยังหมานอยู่นะครับ เหยื่อตกปลากดเซียงเมี่ยงอุบลราชธานีครับ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ ทักไปที่เพจ เหยื่อตกปลากดเซียงเมี่ยงนะ มีตัวโดดจบจบ แบบนี้เลยครับ นี่เลย นี่ก็จัดส่งลูกค้านะครับหรือใครสนใจ ปลากดนะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับนี่ตาใสๆแบบนี้เลย นี้น่าจะประมาณ4 โลนะฮะ คิดว่านี่ตัวนี้ก็2 โลแล้ว เดี๋ยวจะไปชั่งดูครับ คักไหล